พริกมาขยายค่ะ เพาะไว้เยอะ ปลูกใส่กระถางแล้วมันไม่พอ นี่ค่ะ เอาเม็ดมันมาโรยไว้ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยง อันนี้พริกจินดาแดง หรือว่าพริกแดงจินดา ต้นมันไม่ค่อยสวย เพราะว่าตรงนี้มันได้ร่มนี่ ร่มมะละกอนี่ มันก็เลยทำให้ไม่สวย มะละกอมันเป็นร่มเงา อันนี้พริกชี้ฟ้า ตัดต้นเก่ามันออกหมด แล้วก็เอาเม็ดมันมาโรยเพื่อจะขยาย แล้วก็เอาไปปลูกใส่กระถาง พื้นที่มันไม่มีพื้นที่แล้วค่ะ มันเต็มหมดแล้ว มันนี่ร่มมะละกอนี่ต้องตัดกิ่งตัดใบมันออก มันเป็นร่มแล้วก็ทำให้เป็นเชื้อรา มะเขือขาวนี่กรอบกรอบนะเนี่ย กินกับน้ำพริก กินกับส้มตำก็ได้อร่อย เนี่ยกรอบไม่คืนนะคะ กรอบอย่างเดียวอร่อย มะเขือขาว อันนี้สะระแหน่ต้นมันเหลืองแล้วเอาปุ๋ยมาเทใส่เพื่อจะให้ดินมันจืด กระชายผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งนี้เอาต้นมันมาปัก ตรงนั้นก็เป็นสลัดปลูกใกล้บ้านหลังครัว มะละกอต้นนี้ก็เก็บไปตำจนมันหล่นหมด มีอยู่2ต้นนี่หลังครัว มันอยู่ใกล้ครัว อันนี้เราเพาะเม็ดนะคะนี่ใบมะกรูด มันมี2ต้นที่ไม่ลงปลูกในสวน เพราะว่ามันจะเป็นต้นใหญ่ พอต้นใหญ่แล้วก็จะตัดทิ้ง ปลูกใส่กระถางใกล้ครัว เก็บกินง่ายค่ะ ไม่ให้มันต้นใหญ่ต้องคอยตัดกิ่ง มีทั้งหมด2กระถาง เพาะเม็ดค่ะ หลังบ้านก็จะมีละมุดค่ะ นี่ต้นละมุด มันออกลูกแล้วนะเนี่ย ต้นเล็กๆก็ออกลูกแล้ว แต่ลูกมันร่วงหมดแล้ว อันนี้ก็หอม แปลงหอมกำลังงาม ปลูกไว้ใกล้ๆเนี่ย ใกล้ครัว เพราะว่าครัวนอกบ้านนี่จะทำตรงนี้ อันนี้มะม่วงมันขุนศรี ส่วนอันนี้อะโวคาโดค่ะ มีทั้งหมด6ต้น นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็นู่น นี่เป็นพริกที่เราปลูกใส่กระถาง จินดาแดง พริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกขี้หนู นี่อะโวคาโดต้นหนึ่ง ต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อน ใหญ่กว่าทุกต้น ดูยอดกระถินนี่ ว่าจะมาเก็บไปกิน กินไม่ทัน งามงาม อันนี้คือกวางตุ้งนะคะ นี่เอาเม็ดมันมาหว่านไว้แล้วก็จะเอาไปปัก กำลังงาม กวางตุ้ง อันนี้กวางตุ้งไทย จะไปปลูกลงแปลงค่ะ ให้มันต้นใหญ่ แล้วก็ตัดขายได้ ดินตรงนี้เตรียมไว้ปลูก กวางตุ้งค่ะ ตรงนี้เตรียมไว้แล้ว ฝนมันตกทุกวันเลยดินมันแฉะ หอมแปลงนี้ได้ฝนงามแล้ว มันได้ฝนมันก็เลยงาม ฝนตกทุกวันแต่ไม่เน่านะคะ ถ้าเป็นหอมหัวนี่เน่าหมดแล้ว ถ้าเจอฝนแบบเนี้ยไม่รอด เนี่ยค่ะ อันนี้เจอฝนยิ่งงามเนี่ย ใบยิ่งงามขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก็ถอนขายได้แล้วค่ะ เริ่มจะถอนขายแล้ว ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกัน อันนั้นฟักลูกนี้กำลังพอแกงเลยนี่ มันลูกอ่อน ต้องเอาตะข่ายรอบไว้ ถ้าไม่ล้อมก็ไม่รอดไก่ ต้นใหญ่แล้วอันนี้เก็บกินได้แล้วเนี่ย เก็บไปผัดไปลวกได้แล้ว เพราะว่าหว่านบางทีสั่งเม็ดเข้ามาแล้วก็หว่านแล้วมันก็ขึ้น ปักไม่ทันเราก็เอามากิน เก็บกิน อันนี้เขาบอกเขาหว่านผักกาดขาวไว้ ทำไมต้นมันเขียว ผักกาดอะไรไม่รู้นี่ ต้นแบบนี้ เขาบอกผักกาดขาว นี่ เขาบอกผักกาดขาวนะ แต่ทำไมต้นมันเขียว น่าจะเป็นผักกาดเขียวอะ เขียวหรือกวางตุ้ง น่าจะเป็นกวางตุ้งอะ เนี่ยผักกาดขาว ต้นมันยังไม่ใหญ่ จะมาถอนฟักทอง มันขึ้นเยอะเนี่ย จะเอาไว้ไม่กี่ต้นหรอก ถอนทิ้ง เพราะว่าเราเม็ดมาโรยเยอะไป เนี่ย นี่ต้องถอน ต้นไหนเล็กๆก็ถอนทิ้ง เอาไว้ ไม่ต้องเอาไว้เยอะ เนี่ย เอาไว้เยอะไม่ได้เนี่ยมันไม่โต เนี่ยถอนต้นไหนที่มันไม่สมบูรณ์ก็ถอนออก ต้นไหนสมบูรณ์ก็เอาไว้ กลิ่นหอมหอม เสียดาย <laughs> ต้นไหนไม่งามถึงจะเอาออก ถอนทิ้งไป เอาไว้มันก็ไม่โต มันโตอยู่แต่ที่นี่มันถี่ไป นี่ค่ะ ต้องถอนออก เอาเม็ดมันลงเยอะ ไว้3ต้นพอ ต้นไหนไม่สวยก็เอาออกไป ไม่ให้มันเบียดกัน ปล่อยไว้เถอะ เก็บผักกาดขาวไปหมกไก่กินกันนะ